แบงค์10โบราณใบใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ใบใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ ใบใหญ่จริง ๆ ค่ะสำหรับแบงค์10โบราณนะคะ แบงค์10โบราณใบใหญ่เป็นฝ่ามือเลยนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ชื่อคุณนุชนะคะ จากสามพรานนครปฐมนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สั่งมาทั้งหมด 3 ใบค่ะ ใบละ 300 บาทนะคะ และก็ตามด้วยใบ10เอ้ยขออภัยค่ะแบงค์1บาทค่ะ แบงค์1บาท10ใบค่ะ แบงค์1บาท10ใบค่ะ ลูกค้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งมาทั้งหมดนะคะ 10 ใบนะคะ ใบ 1 บาทนะคะ ใบ 1 บาทนะคะ ใบ 1 บาท ใบละ 100 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้า ใบ 1 บาท ใบละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งมา 10 ใบพร้อมด้วยแบงค์10ใบแบงค์10โบราณนะคะ 3 ใบนะคะ แบงค์10โบราณ 3 ใบนะคะ ใส่เป็นกล่องดีกว่านะเฮียเนาะ ขออนุญาตแพ็คเป็นกล่องนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้ที่เซฟคอย ไทยนะคะ SaveCoinThai นะคะ SaveCoinThai นะคะ หรือที่ SaveCoinThai นั่นเองนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกเพื่อนๆนะคะ หรือลูกค้าท่านใดมีความประสงค์ อยากจะขายนะคะ มีของสวยๆอยากจะแบ่งกันนะคะ ทักกันตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ SaveCoinThai นะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่สนใจอยากจะซื้อไปเก็บนะคะ หรือว่าซื้อไปจำหน่ายต่อนะคะ ลูกค้าค่ะ <coughs> สามารถเก็บปลายทางได้เลยนะคะเลือกวิธีการเก็บเงินปลายทาง และสามารถชำระต้นทางได้นะคะ ถ้าชำระต้นทางก็จะค่าขนส่ง 59 บาทนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางค่าขนส่งก็จะ 100 บาทนะคะ ลูกค้าขอบคุณลูกค้ามากเลยค่ะ